สวัสดีครับรากหญ้ากีฬาไทยวันนี้เดินทางมาที่อำเภอแก้งคอยจังหวัดชัยภูมินะครับมาติดตามเรื่องราวของทีมฟุตบอลหนองคันยูไนเต็ดอะคาเดมี่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชแซงธีรวัฒน์บุตาเขียวนะครับเป็นผู้ฝึกสอนและน้องจอร์จ
ครับ
ณัชพลนาเจ็ดนะครับสองคนที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้โค้ชแซงครับ เล่าที่มาที่ไปของหนองคันยูไนเต็ดอะคาเดมี่นะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกเลยก็คือ ผมเป็น นักฟุตบอลเก่าครับ แล้วก็ มีอาการบาดเจ็บพักยาวแล้วครับ ก็เลยกลับมาที่บ้าน ก็เลย มีวันหนึ่งไปเตะเล่นๆกับน้องๆแถว โรงเรียนบ้านหนองคัน ก็เลยนัดกันมาซ้อมนะครับ วันต่อมาก็เลยมาซ้อมนะครับ ก็ซ้อมมายาวแล้วครับ
อืม
ก็พาไปแข่งไปอะไร ใช้ทุนตัวเองจน แทบจะไม่มีตังค์แล้วครับ น้องๆที่มานี่ มุ่งมั่นตั้งใจมากครับ เป็นเด็กที่ชอบฟุตบอลมากๆ
ครับ
แล้วก็แทบไม่เคยขาดซ้อมนะครับ
อืม
ถ้าคือนัดซ้อมก็คือมาเลย มาก่อนเวลาด้วยครับ
อืม
มุ่งมั่นมาก อยาก อยากจะเล่นบอลเล่นบอลกับเพื่อนๆ จริงๆก็มีความฝันอยู่แล้วครับว่าอยากเห็น น้องๆบ้านเกิดตัวเองครับ ไปเล่นถึงระดับอาชีพระดับ
ครับ
ประเทศอย่างเงี้ยครับผม คงจะน่าภูมิใจน่าดูเลยครับ
ความฝันผมว่าจะอาชีพนี่แหละครับ
ต่างประเทศชอบใครนักนักฟุตบอล
ซาร่าครับ
โมฮัมเหม็ดซาร่านี่นะครับลิเวอร์พูลนะครับ
อ้าว
คนละตำแหน่ง <laughs> แต่ซาร่าซาร่าแนวรุกนะปีกนะแต่เราเล่นเซนเตอร์แต่เราดูเขาเป็นแบบอย่างได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับเคยคุยกับแม่กับพ่อไหมว่าวันหนึ่งผมจะต้องเล่นฟุตบอลและเลี้ยง เลี้ยงพ่อแม่ให้ได้
เคยครับ
เคยคุยว่าไงบ้างครับ
เคยว่า ถ้าผมได้เป็นนักฟุตบอลเดี๋ยวผมก็จะร้องจะ ช่วยพ่อแม่ครับเอาเงินมาให้พ่อแม่ครับ
อืม หนองคันยูไนเต็ดอะคาเดมี่มีสมาชิกในทีมประมาณ สามสิบ คนอายุระหว่าง เก้าถึงสิบห้า ปีนะครับนักเตะส่วนใหญ่เป็นเด็กท้องถิ่นในอำเภอแก้งคร้อและอำเภอใกล้เคียงฐานะทางบ้านไม่สู้ดีนัก โดยโค้ชแซงได้เช่าสนามฮาล์ฟคิกของผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพฑูรย์แซ่ฉั่วอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นสถานที่ฝึกซ้อมก่อตั้งอะคาเดมี่มาได้แค่ แปด เดือนเด็กๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมีระเบียบมีวินัยห่างไกลจากอบายมุข น้องจอร์จณัชพลนาเจกเป็นนักเตะเยาวชนหนองคันยูไนเต็ดอะคาเดมี่ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะประสบความสำเร็จบนเส้นทางลูกหนัง ถึงแม้ว่าหนทางที่จะเดินต่อไปมันเต็มไปด้วยอุปสรรคก็พร้อมจะฝ่าฟัน ครอบครัวของน้องจอร์จมีอาชีพรับจ้างตัดอ้อย ทุกวันหลังเลิกซ้อมน้องจอร์จจะรีบกลับบ้านเปลี่ยนชุดก่อนจะออกเดินทางไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ตัดอ้อยค่าแรงตันละสามร้อยบาทซึ่งคุณพัชรีวิถีเทพคุณแม่ของน้องจอร์จก็บอกว่าตัวเองจะลำบากแค่ไหนก็ยอมขอให้ลูกชายเดินตามความฝันให้สำเร็จก็พอละครับ
ยามว่างก็จะมาช่วยขึ้นอ้อย รดน้ำอ้อย ช่วยพ่อกับแม่น่ะค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่บ้านก็สิช่วยนึ่งข้าว ลางเที่ยก็เฮ็ดแนวกินไว้ท่าค่ะ
อืม
ยามกลับบ้านค่ำเขาก็สิช่วยเฮ็ด นึ่งข้าว ไห้น้ำ กรอกน้ำไว้ท่า
อืม
ส่งเสริมอยู่ค่ะ ที่แรกก็ อั่น บ่ค่อยมั่นใจย้านน้องเล่นบ่ได้
อืม
บัดนี้ก็พอมี อั่น อ้ายเข้ามานี่ล่ะค่ะ ก็ เลย อั่น ได้ให้น้องไปลองเล่นเบิ่งนำอ้ายเขาค่ะ
คุณผู้ชมครับวิถีชีวิตชาวไร่อ้อย ก็เป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ
ยังไงนี่
รับจ้างตัดอย่างเดียวไม่พอต้องใช้รถส่วนตัวขนอีกต่างหาก สมมุติว่าหนึ่งวันตัดอ้อยได้ประมาณสามตันค่าแรงเก้าร้อยบาท หากค่าน้ำมันที่ตอนนี้ราคาขึ้นสูงเบ็ดเสร็จแล้วเหลือไม่กี่ร้อยบาท อย่างไรก็ตามทีมรากหญ้ากีฬาไทยขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกคนนะครับ อันนี้ให้ต้องรับมีดตลอดป่ะครับ นี่แหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของหนองคันยูไนเต็ดอะคาเดมี่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ